สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับผมนะครับ เอกลักษณ์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำการซ่อมนะครับ ตัวกล่องทีวีดาวเทียมนะครับ ตัวกล่องรุ่นนี้เลยนะครับ กล่องดาวเทียม PSI S2 HD นะครับ ตัวกล่องเนี้ยผมได้มาคืออาการคือเปิดไม่ติดนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กไฟแล้วมันไม่มีไฟขึ้นอะไรเลยนะครับ ไปดูหลาย ๆ ช่องมาก็คือส่วนใหญ่เป็นที่บอร์ด switching มันพังนะครับโอ้เว็บช้อปปิ้งสั่งซื้อตัวบอร์ดมา เดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบอร์ดตัวเนี้ยใส่กล่อง PSI ตัวนี้นะครับตัวกล่องนี้นะครับทำการรื้อนะครับ ก็คือพลิกด้านล่างกล่องนะครับ จะมีรูน็อตนะครับสองจุดนี้นะครับ ก็ทำการไขออกมาได้เลยนะครับไขไว้นะฮะเคาะออกนะครับ จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็นี่ฮะแกะได้เลยนะครับ แกะแบบนี้นะครับ ทีนี้จะมาเจอตัวบอร์ดนี้ครับ ที่สั่งซื้อมาใหม่นะครับทำการถอดออกเลยนะครับ ถอดตัวบอร์ดนี้นะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟถอดออกนะครับ จะสังเกตนะครับได้ว่านี่ฮะมีรอยไหม้นะครับ ทีนี้จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือของตัว PSI เลยอะตัวบอร์ดจะใหญ่นะครับ ตัวอะไหล่เนี่ยมันเล็กกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ไปเลยอะมันจะสูงครับฝานี้ออกนะครับ เพื่อให้บอร์ดเราอะลงไปต่ำที่สุดนะครับ เวลาเราปิดฝาจะได้ปิดฝาได้นะครับ จะได้ไม่ติดฝาบน หักออกเลยนะครับ ตัวขานะครับ นี่ก็ลองเอาบอร์ดวางดูนะครับ ว่าได้ตำแหน่งไหมว่าโอเคไหมอ่ะก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ทีนี้ตัวปลั๊กเราก็เสียบไปเลยครับ เพราะว่าทำมาตรงรุ่นอยู่แล้วครับ ต่างแค่ไซส์นิดนึง ไซส์มันเล็กกว่านะครับนี่ฮะหลังจากที่ลองประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็มาลอง test กันก่อนนะครับ ว่ามันติดไหมนะครับทำการเสียบนะครับ มีไฟขึ้นนะครับ ไฟสถานะตัวนี้ก็ขึ้นนะครับ ไฟเข้าปกตินะครับ ถอดออกก่อนนะครับที่เราหักตัว ขาเนี่ย ตัวขาล็อกออกไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ครับ กาว แท่งเลยนะครับเราก็มา แต้มๆตรงนี้ไว้ ไม่ให้ตัวบอร์ดเลื่อนนะครับหลังจากที่ติดกาวนะครับ ตัวกาว ติดไว้4มุมนะครับ4มุมแบบนี้นะครับ การตัวบอร์ดนี่นะครับเลื่อน นะครับแล้วก็ เวลาเราทำการสวิตช์แล้วก็งัดออกได้นะครับ ทีนี้ก็เราก็ ประกอบกลับนะครับเดี๋ยวไปเทสกันอีกทีนะครับ ว่าทีวีเราอะดูช่องติดไหมนะครับ หลังจากที่ทำการต่อสายนะครับแล้วก็ต่อสายปลั๊กไฟนะครับต่อสายสัญญาณจานดาวเทียมนะครับทีนี้เรามาเริ่มเปิดเครื่องนะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือไม่นะครับ ทีนี้เปิดเครื่องนะครับ ทดสอบดูนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนบอร์ด switching นะครับก็คือว่ากล่องเนี้ยผมได้มาฟรี ก็คือลองซ่อมดูถ้าซ่อมผ่านก็โอเคถือว่าตอนนี้เปิดติดละซ่อมผ่านนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าจะมีรายการทีวีดูไหมครับ โอเคนะครับถือว่าในการซ่อมครั้งนี้ ในงบที่ผมสั่งซื้ออุปกรณ์มาเนี่ยตัวบอร์ดเนี้ย97 บาทนะครับ เอาไว้สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่จะ ลองทดลองซ่อม DIY เองนะครับถ้าไงก็ขอขอบคุณนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าใครอยากขอขอบคุณนะครับในทาง YouTube ก็จะมีปุ่ม Super Thanks นะครับ ก็ยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ